กว่าจะมาเป็นชาถ้วยหนึ่งให้กับพวกเราดื่มเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่ดินแหล่งการปลูกการผลิตการ blend มันทำให้เกิดมิติของรสชาติที่ซับซ้อนที่เวลาเราดื่มเข้าไปเนี่ยเราจะรู้สึกสงบแล้วก็ผ่อนคลายและรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าไปในเวลาเดียวกันชาที่ดีสามารถสะท้อนความเป็นตัวตนของใบชาแต่ละแหล่งแต่ละที่ปลูกก็จะให้เสน่ห์แบบนี้ต่างกันไปค่ะ คุณตาประสิทธิ์พุ่มชูศรีเป็นผู้ที่ค้นพบคนแรกเลยว่าทางตอนเหนือของประเทศไทยเป็นแหล่งกำเนิดชาของโลกแห่งหนึ่งนะคะก็คือพันธุ์อัสสัมเป็นชาชนิดที่ทางยุโรปเนี่ยเขานิยมมากๆเลยแต่ว่าถ้าเรานำเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่กลิ่นรสเนี่ยมันก็จะค่อนข้างแบบไม่ค่อยสดใหม่เท่าไหร่ถ้าเกิดว่าเมืองไทยเนี่ยเราได้มีชาดีๆดื่มเนี่ยเราน่าจะลดการนำเข้าจากต่างประเทศได้แล้วคนไทยก็ดื่มชาที่มีราคาที่ถูกลงด้วยก็เป็นเวลา80กว่าปีมาแล้วนะคะที่ตั้งแต่เริ่มบุกเบิกมาจนถึงทุกวันนี้ แหล่งที่เราปลูกเป็นแหล่งต้นน้ำแม่ปิงนะคะเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์เขามีไคลเมทที่เหมาะกับการปลูกชา มีความร้อนชื้น แล้วก็มีฝนตกสลับกับแดดออก ในแหล่งนั้นเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องแบบใส่ปุ๋ยใช้ยาใช้สารอะไรต่างๆ เพราะว่าชาพันธุ์อัสสัมกับพื้นที่ปลูกเนี่ยมันมีความทนทานต่อสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วนะคะ เราต้องการที่จะแบบรักษาสภาพป่า แล้วก็คงไว้ซึ่งต้นไม้น้อยใหญ่ในอดีตเป็นยังไง ในปัจจุบันเราก็พยายามที่จะรักษาให้เหมือนเฉกเช่นในอดีตค่ะ เราได้มีโอกาสที่เปิดบ้านหลังนี้เป็นที่นั่งดื่มชาเนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนกับเราหลุดเข้ามาในยุคแห่งอดีตสไตล์โคโลเนียลตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 เสมือนกับว่าเราส่งตรงชา original แหล่งต้นน้ำแม่ปิงเนี่ยมาเสิร์ฟให้กับลูกค้าในชุดเครื่องเคลือบศิลดลค่ะอยากจะใส่ความเป็นชาลงไปในเมนูอาหารนำชามาทำเป็นซอส base ที่ใช้กับผัดไทยใช้กับซอสจิ้มหลากหลายเมนูที่เราใช้ชาเป็นตัวแบบเพิ่มความอูมามิเพิ่มความซับซ้อนในรสชาติของอาหารนะคะ การบุกเบิกพื้นที่ปลูกชาเนี่ยทำให้ได้ประโยชน์ที่ต่อเนื่องมาในแต่ละเจเนอเรชันความภาคภูมิใจคือเราได้รักษาทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมแล้วก็ส่งต่อคุณค่าจากชาแหล่งต้นน้ำปิงค่ะไปสู่ลูกค้าในแต่ละยุคสมัยแต่ละวัฒนธรรมด้วยค่ะ